สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ pia nuch Channel ค่ะ ลุงเปียกับป้านุชนะคะ พาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ค่ะ ที่เวลลิงตันนะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งเกี่ยวกับการ ตั้งถิ่นฐานของชาวเผ่าเมารีนะคะ ซึ่งเป็นชาวเผ่าดั้งเดิมที่อยู่ประเทศนิวซีแลนด์มาก่อนนะคะ และข้างในเขามีการโชว์ศิลปะการแกะสลักนะคะ ของชาวเมารีนะคะ เขามีโรงเรียนสอนให้อยู่ข้างในด้วยนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มพัฒนาแล้วค่ะ โดยการมีการสอน หัตถกรรม แล้วก็การเรียนภาษาเมารีด้วยนะคะ น้องๆ เนี่ยป้านุชเห็นแล้วป้านุชคิดถึงทางเหนือของเมืองไทยเลยค่ะ เพราะว่าการแกะสลักฝีมือเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเขาจะมีอะไรให้เราได้ดูบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ นั่นบ้านเขาเหรอ อือหือ โอ้ ไปเลยค่ะ บ้านเขาสวยมากเลยเนาะ ดูสิ โอ้ บ้านเขางามแท้ ศิลปะเขาสวยจัง
Celebrate the living and dead events. And today, people would still remember those marae. It was the funerals, the weddings, and all. Now this one is the oldest one that exists. He was killed in battle.
หัวหน้า
So the carver, Ruapoa, carved this in 1840 in memory of that brother,
ใช่ ผมจบหัวหน้า
chief, who had just signed the Treaty of Waitangi.
ข้างในโอ้ยังสวยเลย ลุงเปียกำลังโชว์ศิลปะของ เมารีนะคะ Beautiful ค่ะ สวยมากเลย
คนที่ไม่แก่แล้วก็ตาม
สวย ใช่ สวยมากเลยเนาะ So beautiful. อันนี้เป็นศิลปะของชนเผ่าเมารีนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Yeah. A lot of communities here are working very hard to eradicate all this lot from their immediate neighbours, and one of the most exciting
ปลาหมึกยักษ์ค่ะ Giant Squid.